สวัสดีครับ พี่น้องป่องปาย FC แฟนคลับ ท่านที่ติดตามคลิปของอนันต์ทุกคนทุกท่านครับเมื่อนี้วันที่9ครับ มกราคมพุทธศักราช2564นะครับตลาดหนองกุงกระต่ายครับ ครับบรรยากาศสวยๆมากครับเย็นครับมื้อนี้ อากาศเย็นเจี๊ยบครับช่วงนี้ก็ 8:30 กว่าๆครับอากาศยังเย็นเจี๊ยบเลยนะครับนั่นนี่ ก้อนจีฟ้าครับ แห้งหนาวแห้งก้อนจีฟ้าหลายเนาะ นี่ครับบรรยากาศให้สนามครับวันนี้ครับช่วงที่2ครับช่วงแรกเบิ้งผ่านไปแล้วนะครับเนาะ สิพาพี่น้องบรรเทาเบิ้งช่วงที่2ต่อครับ ก็ขอให้เบิ้งม่วนๆเพื่อนๆไปเนาะครับเนาะ คันมีโตถึกตาราคาถึกใจก็โทรเช็คถามได้เนาะครับต่อผู้ใดบ่มีเวลามากก็เบิ้งเอาใน YouTube อนันต์ออนทัวร์นี่เนาะครับเนาะ ครับ จังแม่นี่เพิ่นสิห้องอยู่ไสเนาะแม่ สูง100 440กว่าจักบาทตัวครับห้องไว้นี่
ห้อง53ครับ
โอ้ห้องไว้53เป็นงวด แม่สาวเนาะครับเนาะ
แม่สาว
แม่สาวซื้อไปก็สิพร้อมทับตัวเนาะ
พร้อมทับพร้อมทับ
พร้อมทับเอาราคา53,000พี่น้อง เห็นถือตาต้องใจก็โทรทักถามต่อเอาเนาะครับนี่แม่นี่นึกว่าแม่สาวเครื่องดำ เครื่องเพชรดำ อยากได้ก็โทรถามเบิ่งนะครับอันเบอร์ใดเนาะครับโทรมาเบอร์ใดเนาะ มีเบอร์ติดต่อบ่เนาะครับ
ว่ามันจำบ่ได้ซ้ำ
<laughs> งูมาแตะบัดไหนเนาะครับนี่
มาตักไปหน่อยครับ
โอ้มันตะเปื่อยหน่อยนะครับเนาะนี่แม่นี่มันตะเปื่อยหน่อยครับนี่ นี่ครับโอ้แม่นี่ลำตัวดีเติบครับ นี่ก็ง้อแม่คือกันครับนี่ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่นี่เนาะครับ พอคุ้ยตัวหนึงครับมื้อนี้ พี่น้องที่มาคุ้ยจักบาทเนาะครับนี่
อยาก33แล้วครับ
โอ้โหอยากได้33เป็นคุ้ยผูคุ้ยทึกนะครับนี่ เพิ่นห้องไว้33โอ้มาอยู่แก้มงัวเลยครับนี่33,000พี่น้องเอาอยากได้คุ้ยไปเลี้ยงครับไปขุนนะครับเนาะ เดี๋ยวนี้คุ้ยหายากก็เป็นพ่อพันธุ์กันได้เนาะ <laughs> มันหายากแล้วคุ้ย
2 ปีแล้วเนี่ย
โอ้2 ปีแล้วโอ้ไปเนื้อได้เนาะไปเนื้อได้ครับ เอาไปเลี้ยงไว้ถ้าทับตัวก็ได้นี่ให้ วงเขางามเขาใหญ่เติบอยู่33,000อยากได้โทรมาหาเพิ่นมั้งครับนี่ โทรมีเบอร์บนเนาะครับ
นี่อยู่ครับ
ครับขอเบอร์นี่ครับ
093
093
346
346
3731
3731นี่ครับบักเทิกเพศผูครับ กำลังเขียวเอียงอยู่นี่ครับนี่33ครับเนาะ นี่บรรยากาศเช้านี่ อันนี้ง้อแม่ครับ แม่ลูกตัวนี้จักบาทเนาะครับแม่ลูกนี่
แม่ลูกห้องไป
60,000เอาเพิ่นห้องไว้หมกนูน ลูกที่สองตัวนี้เนาะ
แม่ลูกสอง
ลูกสองต่อไปที่สามนะครับนี่
3 เดือน
ราคา60,000นี่ก็ราคาห้องเนาะ พี่น้องอยากได้ก็ต่อโทรมาต่อเอาสิพาไปเบิ่งลูกมันนะครับ แม่มันสูง142ประมาณนี้ครับ
คนละมือรับรถออกไปจอดข้างนอกก่อนครับประหยัดฟาร์มครับเชิญครับ
โอ้ลูกงามครับลูกงาม นี่60,000ลูกสวยครับ อ้าวเพิ่นนี่คือแพงลูกบ่ให้เพิ่นเบิ่งลูกตัวนี้พุ่นน่ะ โอ้น้ำไต่น้ำรางมางามเลยครับลูกมัน
ครับ5204
โพนะครับ ลูก น้ำรางมาเต็มเลยครับหนังหนาซาใหญ่สีเม็ดเข่า บ่มีลายคือแม่ แม่ท้องลาย นะครับแม่ลูก60,000ครับ ซื้อแม่ลูกไปรับประกันหมัน บ่ต้องย่านว่ามันว่านั่นเนาะ แต่ว่าลูกน้ำล้างมาหลายครับว่า60,000นี่อยากได้โทรมาหาเพิ่นเบิ่งได้ครับนี่โทรมาเบอร์ใดมีเบอร์บ่เนาะครับ
084
084
914
914
375
9375งมาจากอำเภอใดครับ
บ้านพะโนเนี่ย
อยู่นาเชือกเขานี่เนาะ ยันปาโนนาเชือกเขานี่แหละครับนี่ ลูกแม่นี่ลูกงามครับ ลูกดีทรงลูกดี นี่แม่ลูก ซื้อกันแล้วบ่ครับเพิ่นจังได โอ้ <laughs> ว่ามันซื้อไปแล้ว โอ้นี่แม่สาวบ่ครับนี่ แม่สาวออกสีเท่าๆเลยครับเด้อนี่ สาวเท่าครับ พี่น้องมาเท่ากับสิว่าโบเท่าแล้วเนาะ นี่ครับ ลำตัวงามเติบอยู่140ชนพอดีประมาณเนาะครับเนาะ ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
40ครับ
ห้องไว้40มาแม่นี่แม่สาวห้องไว้40ครับ ติดดำครับหูขาเครื่องเพศดำดีสิผ้ายางเมืองทางดาครับเล่าโตใส่ได้ครับนี่เล่าโตใส่ได้ อ่ะอยากได้ราคานี่ครับโทรมาเอาน้ำเพิ่นนี่ครับนี่40นี่พอเป็นตาเลี้ยงอยู่ดอก โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
085 ครับ
085
766
766
5054
5054นี่ครับ มาเบิ่งทางข้างครับบัดนี้ ได้ราคาได้เบอร์แล้วก็เบิ่งทางข้าง นมมีแล้วครับเนาะ แล้วเบิ่งดากครับบัด เบิ่งดากเบิ่งหาง โอ้ดำปิดเลยครับเครื่องเพศเนาะ เครื่องเพศดำ เบิ่งแม่ลูกคมนี่จะคมครับเนาะแม่ลูกคมนี่ห้องไว้จักบาทเนาะครับนี่ 52ลูกแม่ ลูกตัวที่สองมันบอกว่าสาม ตัวที่สองอ่ะแม่นี่ก็ลูกตัวที่สองครับนี่ ออกสีเม็ดเข่าลูกเพศเมียห้องไว้52,000พี่น้องอยากได้ โคมแม่ลูก52,000นี่ ก็โทรมาต่อเอาเนาะ อันโทรมาเบอร์ใดครับ จำเบอร์ของ <laughs> ในหอยจำเบอร์ไปนะครับเบิ้งมาตาบ้านไหนเนาะครับนี่ โอ้ง้ออยู่หน้าดุนนี่เนาะ นี่ครับง้ออยู่หน้าดุนนี่ครับ มาเบิ้งตัวข้างกัน ตัวผู้สีดำ ผู้ดำก็มีครับชาเล่ก็เห็นหลายอยู่นัดนี้เนาะ อันนี้ก็ผู้นะครับอันนี้แม่ชาเล่ใช่ครับนี่ แม่ชาเล่ สีไหมพี่น้องมาเท่าสีไหมเนาะ ตัวผู้สีแดงจึงคืง เท่าไหร่เนาะครับนี่ โอ้36ตัวนี้แดงครับนี่เอาไปขุนครับเพศผู้ เขาขุนนะครับเนาะ36,000เช็คราคาสู่ฟัง ง้อกับมาตะพยัก มาตะพยักสามมาตัวเดียวป่ะครับนี่ เอาแม่นี่กับแม่น โอ้แม่ชายเลยพ่อเจ้าของเพิ่นแล้วครับบัดนี้75ใส่ลูกมันนะ โอ้นี่บ่โอ้เมียลูกเอาครับเมียลูกนี่75นี่แม่ครับนี่แม่นี่ครับนี่ แม่เพิ่นชาเล่เนาะ เพิ่นก็สิทับบามันมาครับนี่ เพิ่นก็เลยห้องไว้ว่า75เพิ่นมีเบอร์บ่บุครับ ท่านเพิ่นบ่ให้ก็เบาเนาะ บางคนก็เพิ่นก็บ่อยากให้เบอร์นะครับเนาะ อยากได้แม่ลูกคู่นี้ครับ75เนาะ ลูกบามันแม่ชาเล่โทรมาหาเพิ่นเลยครับเนี่ย ติดต่อมาเบอร์ใดเนาะครับ โทรมาเบอร์นี้เด้อครับนี่089โอ้ย098 503 7740ครับแม่ลูกคมนี้นะครับเนาะ ลูก สีแดงแป๊ดเลยครับนี่ ลูกบามันแต่ว่าแม่ชาเล่สีไหมนะครับนี่ โทรมาเบอร์นี้ครับแม่ลูกนี่75,000ก็โทรมาต่อนะครับเนาะโทรมาเบอร์098 503 7740มาตะอำเภอพจักรพลพิสัยครับ
การเชิงตัวนี้
เอามาเบิ่งประเภท
ครับ
สายพ่อพันธุ์เองเนาะครับเนาะ
ครับผม
เป็นบามันใหญ่
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับดิ
เปิดไว้85ครับ
เปิดไป85,000ไม่สูงร้อยเท่าไหร่เนาะ50บ่
ครับผม สูงน่าจะ 60ขึ้นครับ
55 บ่ เนาะ
ครับ 60ขึ้น
อ่ะ60ขึ้นอยู่ดอก
ครับผม 60 ขึ้นแม่นครับ60ขึ้น
เลยหน้าผาก จักปีแล้วเนาะครับนี่
งัวสิได้3 ปีปลายแล้วครับ
3 ปีโอ้ทับเก่งกว่าตัวเนาะ
ทับเก่งทับเก่งประกันเสื่อง
รับประกันเลยเนาะ
ครับประกันเสื่อง
80,000เท่าไหร่ก่อน
85,000ครับ
อ๋อพี่น้อง
ครับ
งัวพอพันธุ์นะครับเนี่ยเอาซื้อขึ้นใส่รถไปกับหาทับเลยเนาะ
ครับผม
85,000อยากได้โทรมาหาเพิ่นมันเนาะครับ
ครับ
งัวหอยตายเนาะ
ครับผม
เอาโทรมาเบอร์ใดครับ
ครับ085ครับ
085
422
422
5317
5317
ครับผม
โอ้ขาใหญ่ครับ
โทรมา จะโทรเด็กเด้อเมื่อคืนโทรมาหาทุ่มหนึ่ง
<laughs>
<laughs> โทรมาตะวันดอน
ฝ่าโทษเด้อครับพี่น้องเนี่ย พอพันครับโอ้ครับเบื้องหน้า
ขอพันครับพ่อ
เบื้องกะโหลกว้าดกะโหลกไงครับ อ่ะสำหรับพอพันครับนี่ กะโหลกไงสูง หนอกไงขาไงเล็บไงครับนี่ตัวนี้ใหญ่หมดสมองเลย มาเบิ่งทางถ่ายเพิ่นนะครับนี่บั้นท้ายไม่ <laughs> ครับนี่ พวกขาหมดไงเลยฮะพี่น้อง85,000นี่ครับนี่ โทษทักมาหอยตายครับ เพิ่นนี่เหรียญตะ งัวพอพันครับเพิ่นนี่ ต่อมานี่เป็นงัวแม่ขาว จังหวัดที่พอนี่
ว่าอยากได้50,000
โอ้จะได้50,000 ขายเนื้อเฮ้ยขายยังครับนี่
ทับไปแล้ว ฮะ
ทับแล้วบ่
ทับแล้วครับ
โอ้ทับแล้วทับยังไงเนาะพอ
ทับ กันที่ไหวแล้วไว้
ทับซีไว้โอ้นี่ครับตัวนี้ไม่ขาวนวลอุบเลยเนาะ หนาครับแม่นี่เบิ้งน้ำล้างเพิ่งโอ้นม ท่านพานลูกจักตัวไปพอ
ได้ลูกสองตัวแล้ว
โอ้ลูกผ่านมา2ตัว ลูกนี่ท้องตัวที่3เนาะ เลยตาผมใน150อยู่ดอกเนาะ450กว่าอยู่นะครับแม่นี่ อยากได้ราคา นี่ยังๆสิครับโทรมาด้วยครับนี่โทรมาให้พ่อนี่มาตัวเดียวป่ะครับนี่
แม่นี่แต่ว่าขายเพิ่นนั่นละ
โอ้ตัวนี้ขายแล้วเนาะโอ้ตัวนี้ขายไปแล้ว อ่ะเหลือแม่นี่เนาะเหลือแม่นี่อ่ะอยากได้โทรมาเบอร์นี้เนาะครับเนาะ โทรมาเบอร์ใดพอ โทรมาเบอร์ใด
เอามามื้อนี้ละ
บ่อันเบอร์โทรครับ
061
061
169
169
2947
2947นี่ครับโทรมาเบอร์นี้ครับ
อยู่ปทุมรัฐเอ็ด
อำเภอปทุมราชเฮานี่ครับนี่ ขาวไงสูงแม่นี่ดาก มาแฮมตัวนี้แม่เพิ่นขายเนื้อเฮ้ยขายหยังเนาะนี่เนาะ เพิ่นขายเนื้อบ่ครับตัวนี้
หาเนื้อ
โอ้ใหญ่ครับ เป็นตาสิ้นหลายครับเนาะ800โลเด็ดถึงบ่เนาะเฮ้ยนี่แม่เฮ้ยสิ700บ่เนาะมึงส่งเนาะ
ไม่ ตั้งไว้ตัวแม่นอยู่
เอา 600ขึ้นแท้เนาะ
600ขึ้น
600ขึ้นแท้ครับตัวนี้แม่อันนี้เพิ่นขายเนื้อด้วยครับนี่
ได้500
อันนี้แม่ดำแม่ดำลูกก็ดำคือกัน เจ้าของเป็นบ่ท่านอยู่นี่นะครับเนาะย่างเบิ่งครับ โอ้แม่นี่เป็นตา เลี้ยงนะครับบ่เบิ่งว่าเบิ่งแม่เป็นตาเลี้ยงอีกแม่นึงอยู่ครับนี่ เขามีคางเดียวครับแม่นี่ แต่ว่าอ่างเลิกเพิ่นสิขายเนื้อขายหยังนั้นเนาะ คืออ่างดี โอ้ อันนี้คือขึ้นรถแล้วครับขึ้นรถแล้ว วางนี่มีแต่ตัวใหญ่บ่ฮู้ว่าไปเนื้อคือไปหยังครับนี่ ตัวนั้นก็ใหญ่ สงสัยไปเนื้อครับตัวนั้นไปเนื้อ ตัวนี้ขายเนื้อบ่พอ บ่แม่นก็พอบ่ อ๋อบ่แม่นเนาะ
ประกาศนะครับขออนุญาตชาวบ้านนะครับถึงเจ้าของรถไปแล้วเจ้าของรถนะครับไปทะเบียน 81210 นะครับ
แม่ดำลูกแดงครับ แม่ดำลูก แม่นี่
จังหวัดบุรีรัมย์ประหยัดบ้านนะครับประกาศ
เท่าไหร่แล้วครับของไฟเนี่ย ขายแล้วโอ้แม่นี่ขายแล้วครับนี่
หลายรอบแล้วนะครับประหยัดบ้าน
สีดำลูกแดงครับขายไปแล้วครับนี่
ขออนุญาตเสียงนี้แล้วนะครับเชิญนะครับทั้งเรื่องของจอดข้างนอกก่อน
50,000 กว่าเจ้ โอ้ขาย50,000 กว่าพันนะเอาเช็คราคาสู่ฟังครับนี่50,000 กว่านี่ แม่ดำลูกแดง โอ้งัวแม่นี่เป็นตาเลี้ยงครับนี่ แม่สาวบ่ครับแม่นี่
แม่ลูกตัวครับแม่ลูกตัวครับผม
ใส่ลูกมันนะ นี่บ่
นี่เด้
โอ้ลูกบักงามลูกพ่อได้นอนเนาะ
บักเนี่ย
ฮะ
ที่เอฟ
KF โอ
หนึ่ง้
ลูก
ยังก่อน
KF KF 68
เทียบ31 ครับ
โอ้ KF 31บักนี่เก่งเลย
ผมว่ามันเนาะ
ไม่เอาเนาะโอ้งอนดิห้องยักบาทละห้องยักบาท ห้องไว้เท่าไหร่
101,000
101,000
โอ้101,000ครับพี่น้องมามันหูกินครับ ติดดำเลยเนี่ย
งัวน้องต่อ
โอ้นมงามตัวนี้แม่
นมงามแล้ว
นมงามน้ำลางมาดีลูกมันจักเดือนพอ
ดูมัน4 เดือน
ลูก4 เดือนห้องไว้
10,000
110,000ราคา ต่อได้อยู่เด้เนาะพอเนาะ
ต่อได้
อ๋อต่อได้อยู่ครับ110,000ครับแม่นี่ลูกแรกเนาะพอเนาะ
ครับลูกแรก
ท้องว่างอยู่บ่พอนี่
ท้องว่าง
ท้องว่างซื้อไปทำมาเลยไปนี่เนาะ
รอ
110,000ลูกไส้เพิ่นลูก KF31 เอาครับพี่น้อง110,000อยากได้โทรมาหาพ่อเงานี่ เบอร์
เบอร์ 0
ผมมาที่แล้วพ่อ
<laughs>
จำบ่ได้จำบ่ได้
เอาโทรมาเบอร์นี้ด้วยครับ093
061
061
2479
2479งัวอีพอเงา
ของน้องต่อของน้องต่อ
อันบ้าน น้องต่อนี่น้องต่อนี่
น้องต่อ
น้องต่อโทรมาเบอร์นี้นะครับเนาะ ตัวนี้งามครับสีนี่ได้มาเลยเนาะ มาเบิ่งลูกเพิ่นครับบัดนี้ พุ่นอ่ะ ลูกกกขาใหญ่โอ้ เป็นตาใหญ่ไว้ดีครับนี่ เลี้ยงไว้อีกจัก ปีนี่กำไรเอาตัวลูกมันก็ได้เนาะ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้เนาะครับนี่ หนางามแม่นี่สีบ่ต้องห่วงอ่ะอยากได้ทักโทรถามต่อมานะครับเนาะ
เดินมาหลายเที่ยวเราเอา40,000นี่เฉย
ไปติดต่อพนักงานของฝากด่วน
มาเบิ่งงัวประเภท งัวผูอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะบัดนี้ นี่ครับ โอ้หนา กระโหลกไงดีหนารอดีตัวดิ สีแดง จักบาทเนาะครับนี่
23ครับ
43,000โอ้หนังหนาครับตัวนี้หนังหนาซาใหญ่ดี หนังหนาสูง138อยู่ดอก เกือบ104งัวน้อยท่านถึงปีไปบุญนี่
เข้าปีนี่แหละครับ
เข้าปีแล้วเนาะครับนี่40เป็นห้องไว้เนาะ การราคาห้องนะครับ เล่าขิงเล่าโตเง่าคนนี้ได้เง่าครับได้เง่า ได้ยาวได้ยาว นี่ครับ อยากได้โทรมาต่อเอาครับ ว่าแม่นี่ มาตัวเดียวนี่บ่
มานี่แหละครับแม่นึง
โอ้นี่แม่นี่แม่นึง
แม่นึง35
แม่นี่35เอามาเบิ่ง35ก่อนเนาะครับเนาะ ถ้าเบิ่งแม่นี่35โอ้ต่ออดีตัวนี้แม่โอ้เครื่องเพชรดำครับ เล็บตอกเล็บตีนดี หูดำ ตีนดำ นี่ครับแม่นี่35ครับ งัวน้อยเอาไปเลี้ยงนะครับเนาะเนี่ยไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยงไปเกียร์ครับ35กับบักเทือกัน40สองตัวมักแม่ได้ครับนี่ มักแม่นี่มักตัวนี้ก็โทรมาหาเพิ่นได้
ตัวนี้หัวเถอะ
ตัวนี้งัวผู้ตัวไอ้ งัวผู้สี่เท่าไหร่ก่อน
23
43 43ตัวนี้35ครับพี่น้องสองตัวเจ้านี่เนาะ อยากได้โทรมาถามต่อเอานะครับเนาะโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
087ครับ
087
099
099
5061ครับ
5061โทรมาหาห้อยพองเนาะ ห้อยพอง
หลังครับ
อำเภอกุดลังครับมื้อนี้เล่าได้มาสองตัว ตัวผู้กับตัวแม่ ตัวแม่ตัวนี้งามเติบอยู่ โทรมาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้ออยากเลี้ยง มาเบิ่งอีกแม่นึงใกล้ๆกันนี่นะครับเนาะกกหางใหญ่ไหมนี่ เครื่องเพชรดำกกหางใหญ่ขนฟูๆจักหน่อย มีขนจักหน่อยเนาะเป็นห้องเท่าไหร่เนาะครับแม่นี่
ห้อง40,000ครับ
โอ้40,000ซื่อๆนี่บ่40,000ซื่อๆครับนี่เป็นงวด
สาวพร้อมเสื่องแล้วครับ
แม่สาวพร้อมทับ
ขึ้นเดือนนึงนี่น้องมันเนี่ย
ใส่โอ้นี่น้องโอ้คือกันเนาะ ลำตัวคือกันเลยสี พี่กับน้องคือกัน น้องมันขายแล้วติครับ น้องมันห้องเท่าไหร่
น้องมัน2,000ไอ้27,500ครับ
ตัวนี้27,500ตัวนี้40,000ตัวนี้คือพร้อมทับเนาะ
ครับพร้อมทับครับ
ตัวนี้ท่านถึง10 เดือนไปครับนี่
ก็บอครับอยู่ประมาณ8-9 เดือนนี่แหละ
8-9 เดือนแต่ว่าตัวนี้ปี6 เดือนเลยเนาะ
ตัวนี้มันขึ้นเท่านึงแล้ว
คือโอ้ขึ้นทีนึง อีกทีนึงอีกเทื่อที่3ใส่เลยเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องราคา2ตัวนี้ มักแม่ใดครับนี่2ตัวนี้เล่าขิ้งเล่าตัวดีพอสมควรน้ำล้างมาดีสู้ตัวด้วยเนาะ นั่นนะครับน้ำล้างน้ำไตมาดีสู้ตัวด้วยครับนี่2ตัวเจ้านี่เนาะ ครับอยากได้2ตัวเจ้านี่ก็โทรมาหาเพิ่นโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
089
089
011
011
8169
8169
จอยบอระเบือครับ
โทรมาหาหอยจอย
จอยบอระเบือ
หอยจอยบอระบือครับมาตะบอระบือครับนี่เอาพ่อเบิง เครื่องดำนะครับเครื่องเพชรดำ เล่าเคียงดีเติบได้แม่นี่ครับเนี่ย เบิ้งรอบๆจักหน้อยนะครับนี่ครับเนี่ยเบิ้งด้านหน้าเพิ่นนี่ครับด้านหน้า กะโหลกกว้างครับกะโหลกหน้ากว้างเติบหน้านู่นดี อันแม่สาวนี่คือกันครับพี่กับน้องกันตัวนี้เป็นพี่ตัวนี้เป็นน้อง งัวสูง45,000ห้อยแหละเอาลูกออกก่อนละวะดิเหรอ
เอาออกแล้วครับสองมือแล้วครับ
โอ้เต่านมมันไข่แล้วครับนี่เอาลูกออกสองมือ
ใช่ครับเส้นน้ำนม
เนาะ สูง165บนต้นนี่เนาะ สูงคักงัวแม่นี่ ได้สูงครับมีหูจักหน่อยเนาะครับเนาะกระทบมากครับแม่นี่45,000เอาลูกไป อาทิตย์หนึ่ง อ่ะพี่น้องอยากได้โค้งสางใหญ่ๆสูงๆสี่เด้อครับนี่ ครับ45,000ครับนี่ โค้งสางใหญ่สูง เอาเป็นแม่บอกนะครับเนาะ อยากได้โทรติดต่อมาหาเพิ่นมึงเด้อครับนี่45,000นี่โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ มีเบอร์ติดต่อบ่
080ครับ
080
836
836
7314
7314งัวมาจากไสครับนี่
ว่ามาจากบ้านไผ่ครับ
บ้านไผ่บ้านไผ่ครับโอ้สูงครับแม่นี่สูงอีหลี
หิวนมพอดีหมอนั่นนะ อ้ายมันบ้านลูกมันบ่บ้านลูกมัน
ให้ตัวนี้ กินนมเนี่ยให้มันเท่าไข่ มึงแม่ขาวบดเท่าบดจักบาทเนาะพ่อลุงนี่
แม่นี่ขายเพิ่นเหรอเด้ครับ
โอ้ขายแล้วขายไปจักบาทเนาะครับนี่
ขายเพิ่น28,500
โอ้28,500นี่ครับขายเราเรียบร้อยแล้วครับนี่
ขายโครงการเพิ่น
โอ้ขายไปเขาโครงการเพิ่นไปขายต่อ
เขากุ้ม
เอาไปเขากลุ่มเราไปขายต่อเนาะ
ครับประมาณ
ครับ ขายไปโครงการครับ28,000เช็คราคาสู่ฟังเนาะครับเนาะนี่ เบิ่งราคางวด28,000นะครับนี่ งามอุดมสมบูรณ์เติบอยู่ ราคา28,000เช็คราคาสู่ฟังครับ นี่ก็งัวขาวครับใกล้ๆกันนี่ นี่ก็แม่ขาวครับ แม่นี่ป่ะครับ โอ้แม่นั่น งัวกับหนาวคือคนเนาะ เท่าไรล่ะครับราคาแม่นี่
ว่า24ครับ
โอ้24 24เป็นงัวแม่ผ่านลูกมาแล้ว1 2 3โตมต้นนี่เนาะ ผมเบิ่งตามกันเขามันแม่นบ่ พาลูกละ3โตครับ24,000มาตัวเดียวบ่ครับมื้อนี้
มาหลายอยู่เหลืออยู่ตัวเดียว
โอ้นี่ขายดีเนาะ เอา24,000ครับนี่เพิ่นเลี้ยวไว้ตัวเดียวนี่พี่น้องอยากได้โทรมาต่อเอาเนาะโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
096 358 2926
096-358-2926 ว่ามาตะบันเลยครับอำเภอ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ครับนี่โอ้มาหลายเพิ่นมาหลายเหลือตัวเดียวนะครับมื้อนี้ เจ้านี่เหลือตัวเดียวอันนี้บ่แม่นเนาะ
บ่อันนี้เพิ่นขายแล้ว35
ตัวนี้ขายแล้ว35เพิ่นขายเป็นเนื้อหรือขายเป็นอย่างเนาะ
บ่ฮู้คือกัน
เนาะ35ครับนี่เอาเชิญราคาสู่ฟังครับนี่ ตัวซ้ำนี่ละขายไปแล้ว35
นี่เขาให้
เบิ่งงัวเถอะครับ ไกลๆงัวแม่นี่ละ เพิ่น โอ้เพิ่นของคุณเจ้าของเล่าเพิ่น ตัวนี้งามเติบเลยเนาะตัวนี้เนาะ จูงขึ้นรถมั้งให้จูงไปบ้าน จูงขึ้นบ้านไปบ้านเนาะ ขายเลยสิครับตัวนั้น
บ่ครับ
ให้เพิ่นจูงโอ้ให้เพิ่นจูง จักบาทครับตัวนี้
40,000 กว่า
โอ้40,000 กว่าครับเนี่ยเอานี่40,000 กว่าครับนี่ บามันแดงบามันแดงนะครับนี่เล็บตีนเล็บขา สูง104เพียงไหลเลยไหลน้อยๆเพียงไหล สองตัวตัวนั้นเพิ่นเอาไปจูงหันเนาะ ตัวละซ้ำกันบ่ครับ
บ่ครับตัวนั้นแพงก็
โอ้ตัวนั้นแพงกอเนาะเพราะมันใหญ่งามกอ อ่ะพี่น้องสี่กว่านี่ จักสิกลัวซ้ำไหนบ่
ว่าหานี่ละ
กลัวหาอยากได้งวดเถิกนะครับโทรมาหาเพิ่นเบิ่งเด้อครับนี่มีเบอร์ให้บ่เนาะครับ
หมอนบ่มีเบอร์นะครับ
บ่มีเบอร์เนาะ
ครับ
อันงวดมาจากบ้านไหนครับนี่
ว่าอยู่พยัคฆ์ครับ
พยัคฆ์ อยู่พยัคฆภูมิวิสัยนะครับเนาะนี่ อันนี้แม่ดำก็มีครับเจ้าของเพิ่นอยู่เสบุญนี่โอ้นี่ขายแล้วมั้งครับนี่ แม่ดำนี่ อันนี้แม่ขาวมุมทอง คือว่าม่านแท้นี่ไหม เอามาถามเบิ่งตัวนี้อีก ตัวนี้เพิ่นห้องไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ห้องไป เท่าไรก่อน
ห้า
49คือ50,000
49โอ้49เจ้าด้วยกันกับบังหันเนาะ
เจ้าเดียวกันครับ
อ๋อเจ้าด้วยกันครับนี่แล้วก็สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ เอาตัวนี้ติละ บ่จับให้ท่านนั่นซื้อติ ห้องหาทิพหาหนึ่งเดือนบ่ห้องหลายผม
55,000ครับมาเบิ่ง55,000ครับนี่ เขาเงากะโหลกไง
ตัวดี
ลำโตหนาไม่นี่ลำโตหนาเนาะลำโตหนา
เพราะเขาทับไว้นั่นล่ะ
เจ้าของเก่าเพิ่นว่าทับไปแล้วติ
แม่น
แต่ว่ากับเพิ่นฮู้ว่าติดบ่ติดเนาะ
แม่นเขาก็บ่ได้รับประกันเพราะว่าเขาวางซั่นก็ซื้อตาม
เขาเจ้าว่ามาซั่นเนาะ เขาเจ้าว่าทับมาแล้วว่าซั่นเด้เนาะแม่นี่สิออกมาหูเพียงปากเนาะ
แม่นครับ
หูเลยปากน้อยเดียวนี่ครับกระทบมากครับนี่ โอ้โครงสร้างไงครับเนาะนี่แม่
ไง
อ้ากะโหลก กะโหลกไงครับ พุ่นน่ะครับย่างมาไกลๆย่างมาโชว์เลยเอาเบื้องหางมาเนี่ยไม่ <laughs> ว่าสูงสิเขา106คนตัวนี่เนาะ
เดี๋ยวเราหกคนแล้ว
สูงสิเขา106คนนี้ครับดิเรียบ
เรียบดี
ดีน้ำรางเอาน้ำรางมาหลายอยู่ครับ
หลายครับ
น้ำรางมาหลาย หนาไหมนี่หนาโค้งสร้างไง เอาไปเป็นแม่บอกเด้อครับพี่น้องนี่ เอาเป็นแม่พันธุ์หาพอ เอาเลือดลอยใส่ตกออกมานี่ลูกมันนี่ขายบักได้ยังกำไรอย่างดีเลย เท่าไรก็ครับนี่ราคา
55
55,000เบิ่งรอบจักหน่อยครับ เบิ่งหน้าครับโอ้ หน้าสวยครับหน้าสวยก็หลงไงแต่ว่าเขายาวแล้ว55ครับ เจ้าของเก่าเพิ่นว่าทับไว้แล้วครับ แต่ว่ากับบ่ฮู้ว่าติดบ่ติดเนาะ เอาราคานี่พี่น้องอยากได้โทรทักถามต่อเอาเด้อครับนี่ โทรงัวหอยพงเนาะ
ครับเป็นครับ
งัวหอยพงปุ๋ยน้อยครับอันโทรมาเบอร์ใดครับ
083
083
3516
3516
844
844
ครับ
หรืออยากได้ ราคาน้อยๆก็มีอีกมื้อนี้
มีครับ
เอาพาไปเบิ่งครับ อยากได้ราคาต่ำกว่านี้ก็มีครับนี่ครับ นี่ส่งไทยบ้านเฮาครับบาทเนี่ย เบิ่งโค้งสร้างใหญ่ๆ ฮินดูบาซินมันเรามาเบิ่ง
ปลามัน
บามันน้อยบ้านเฮาเนาะ
มีโบดพร้อม
บามันไทย บามันผสมไทยนะครับนี่
อันนี้เศร้าเจ็ดเนี่ย
ตัวนี้27,000
ครับ
อันเงินบ่ถึงตัวนั้นก็55ก็มาเอาตัวนี้ด้วยครับ 27,000เอาตามราคาตามโตมเนาะครับเนาะ
น้อย ครับ
โอ้น้ำล้างคนดีเติบไปนี่ ท่านถึงปีไปนอนนี่เนาะ
เขาติด ว่าท่านถึงดอกว่าท่านถึงปี
เนาะ บ่ประมาณ10ไปหา11เนาะ
ประมาณนี้แหละประมาณ10 เดือนนี่
ประมาณ10 เดือนนี่ เอาแม่สาวน้อยตัวนี้ลำโตดีเติบไปครับนี่
ครับโบดป้อมเคียงดำ
ติดดำเลยนี่ครับ ก็สิให้เบื้องด้านเดียวเนาะด้านนั้นก็สิมันค่าง่วงครับ
ตำนี้ประกันตำนี้เบิดละว่ามีตำนี้
เบื้องกันด้านเดียว เรียบงามเลยตัวนี้เนาะ
เรียบงาม
เรียบสวยครับนี่ เรียบสวยทั้งขาหน้าขาหลังเลย
กรอบดำ
นะครับ20กว่าๆนี่ครับนี่ ติดเครื่องให้พร้อมเรียบร้อยอยากได้ทักมาหาหอยพงนี่เนาะครับเนาะ
ครับครับ
อยากหรืออยากได้แม่ใหญ่ก็ได้
ครับ
ว่าแม่นี่คือว่าบ้านลูกเห็นไหม บ้านบ่เลย
ม่านละน้องหนองไส้ของไอ้
เนาะ
เขาขายลูกมันไปลูกมันเขาขาย40,000
ลูกมันขายไป 40,000เดี๋ยวแม่เพิ่นห้องเท่าใดเนี่ย
40,000พัน ห้อง37มันเท่าไหร่เนี่ย้
โอ ง่วม่านครับ แม่นี่สีเทา งัวคูเถิกดำครับนี่ เถิกดำ ตัวหนึ่งดำไล่ตัวหนึ่งดำมาไล่คู่นี้เพิ่นห้องว่าเพิ่นต่อกันอยู่ตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวไปหากาแฟมากินกัน
ครับผม พวกนี้ห้องใส่คู่นี้ ราคาเท่าไหร่เนาะครับเนี่ย
คุณหาที่เลยครับ
โอ้51 <coughs> ตัวหนึ่งดำเมี่ยมเลยเนาะตัวหนึ่งดำไล่ๆคู่นี้เพิ่นสิก็ขาย51ด้วยครับนี่สายขุนเนาะครับ สายขุนเนาะเบิ่งเอาด้วยครับนี่ เขาขุน งัวก็10 ปี ก็กวนนี่แหละเนาะ มันถึง2 ปีหรอก51งัวมาแต่ใส่ครับงัวนี่บ้านไทยบ่
มันไปหน่อยครับ
อ๋อมาแต่เปื่อยน้อย มาแต่บ้านเดียวกันนี่แหละวะครับ มาตะเปื่อยหน่อยครับอำเภอวังม่วงอยู่เนาะ อำเภอเปื่อยหน่อยตำบล
ว่างหินตำบลสักแก้ว
โอ้ตำบลสระแก้วตำบลสระแก้วนี่ติดกับหน้าเชือกอยู่เนาะ ครับครับนี่ ตัวนี้แข้งขาใหญ่ดีตัวนี้เนาะ เป็นตาใหญ่ไว้
กินเนื้อผ้าซึนกัน
โอ้ขอบคุณอะไรครับ ครับพี่น้องอยากได้51นี่ลองโทรมาต่อเพิ่นเบิ่งเด้อครับนี่ อันมีเบอร์โทรบ่เนาะครับ เบอร์ โทรมา087
236
236
1137
1137นะครับมาตะเปื่อยหน่อยอำเภอสระแก้วติดกับนาเสียงเนี่ยนะครับนี่ ครับคลิปนี้เป็นเน้นนาถาวรอยู่ครับ ง่วงกับมาหลายเติบนะครับเนาะนัดนี้คลิปนี้ครับอ่ะครับ พ้อกัน คลิปต่อไปพ้อกันช่วงต่อไปครับช่วงที่2นี่กับปิดอยู่ดีนะครับเนาะ พ้อกันช่วงที่3ครับมื้อนี้มี3ช่วงครับ เฮ็ดให้เบิ่ง3ช่วงครับ ติดตามช่วงที่3ต่อไปนะครับเนาะช่วงนี้สวัสดีครับ